สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Honda City อีกแล้วนะครับ ติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic จาก Maxxma ครับ ดีจริงบอกต่อครับฟิล์มตัวนี้นะครับ ติดตั้งกันทุกวันวันละหลายๆคันนะครับ ใน Nano Carbon Ceramic ครับ เทคโนโลยีการผลิตรุ่นใหม่ครับ Nano ทึบแสงด้วยคาร์บอน ลดความร้อนด้วยเซรามิกนะครับ ฟิล์มที่เคลียร์มากๆนะครับ ด้านนอกมืดแต่ด้านในสว่างมองทางชัดเจนนะครับ หรือที่เรียกว่าคมชัดทุกทัศนวิสัยนะครับสำหรับคันนี้เลือกติดตั้งฟิล์มนะครับ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบานหน้าใช้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูรอบคันนะครับ คมเข้มกันแบบนี้เลย ยิ่งมีรถสีขาวยิ่งยิ่งตัดกันดีจังเลยครับผม มีสติกเกอร์ warranty การติดตั้งจากแต้มประดับยนต์นะครับ นี่ครับ รถสีขาว Honda City คันนี้สวยมากครับ ทั้งแม็กและของแต่งรอบคันครับ สวยจริงๆครับ เราจะเห็นว่าด้านนอกนี่มืดจริงๆนะครับ สนิทเลยนะครับ แต่ด้านในยังคงความคมชัดนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้ปรับแสงนะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ เราคงเห็นว่าด้านในนะครับ คมชัดทุกทัศนวิสัยเป็นแบบนี้นะครับ มองออกไปยังคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ทัศนวิสัยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวลองลองดูฮะ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างเห็นไหมฮะ ด้านตรงนี้นะฮะ ผมชี้ให้ดูนะฮะ ตรงนี้ไม่ติดฟิล์มนะครับ ส่วนตรงนี้ติดฟิล์มนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบานข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ ยังคงมีความคมชัดแบบนี้นะครับ มาดูสักหน่อยนะครับ ว่าเรื่องการความร้อนเรากันได้เท่าไหร่นะครับ รังสี ยู วี เท่าไหร่นะครับ ลดความร้อนรวมเท่าไหร่ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับ แสงส่องผ่าน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการรังสี ยู วี ได้ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยนะครับ ลดความร้อนรวมอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหก ครับ ถือว่าลดความร้อนได้สูงมากๆนะครับ เป็นฟิล์มที่ ลดความร้อนได้สูงทีเดียวนะครับ ในส่วนของการรับประกันลูกค้าถามเข้ามานะครับ รับประกันยาวนานถึง เจ็ด ปีเต็มนะครับ ลอกพองเปลี่ยนฟรีนะครับ ดูรอบคันครับ งานสวยๆครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ